สวัสดีค่ะในกระเฮาได้มาเก็บผักขี้เหล็กเนาะ มาตั้งแต่เช้านะคะ กลางโฮมพอมันหอน บิ๊ก มาก็จะบิ๊กนะคะไปไป ได้หลายแล้ว นะคะก็สิเก็บเลาะมา มีแต่ต้นงามๆนะคะ ต้นไหนงามเฮาก็เอาต้นใดบ่งามเฮาก็ไป มีแต่งามๆนี่ โอ้ยอดสวย ค่ะ เอาไม่คอด้วยไม่คอ มาสิเอาไม่คอเกาะเอานะคะ นี่มีแต่งามๆนะ มันหก โอ้ไม่ถึง สวยนะคะ มีแต่ยอดงามๆนู่นนะเดี๋ยวสิเอาไม้ขอเกาะเอาเด้อ ถ่ายอยู่นี่เด้อแป๊บนึง ค่ะ ไม่โขโกเอานะถ้างานบ่ได้นะมันไก่ เขาเข้าไปบ่ถึง นี่งามๆเลยนะ รูดเอาตาข้างในมา มันสิเป็นลำนางมันสิงามนะคะ ต้มก็จืดไว้ ไกลมากเลย เดี๋ยวไปต้นหน้า ค่ะโอ้ยร้อนมากเลย ค่ะต้นนี้ก็งาม เดี๋ยวต้นนี้ก็มือบอก นี่สวย มีแต่ใบ ยอดงามๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ คนเขาไม่ค่อยได้เก็บไง มันแดดมันก็เลยกูด นี่ ยอดงามๆ เดี๋ยวเราก็สีโนมเอากันเนาะ บทอันสวยแล้ว นี่ กำลังงามเลยนะคะนี่ ครับปะ เดี๋ยวเลาะๆมือ มากับเจ้าบิ๊กนะบิ๊กเอ้ย มาเยอะ ไปไหนแล้ว บิ๊ก ค่ะมา อันนี้สิเป็นหนาวาดผู้ไม่ห่าวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ ปลูก อยู่แถวข้างทางก็มีแต่ขี้เหล็ก ไอ้บิ๊กมันฮ้อน มาเลยลูกเร็วๆ วิ่งมา ตรงไหนสวยก็เอา ไอ้ที่เป็นภูวัดแม่หาเนาะค่ะ นี่เขาเก็บแล้ว เดี๋ยวไปตรงที่เขาบอกเก็บเขาค่อยเก็บ ค่ะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านแก้งกอกนะคะที่เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งตรงที่แกงนะ ค่ะ อ่ะขึ้นมาเลยลูกขึ้น เดี๋ยวมันสิมีอีกอยู่ตรงที่งามๆนะ ต้นเตี้ยๆแล้วงามๆมองมา แถวเดินนี่แหละ ยังไงเดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อน จากสองสามต้นนี้บิ๊กเอ้ย รอกันนะเดี๋ยวเอามองนี้ก่อนลูกค่อยกลับบ้าน จุดสุดท้ายของเรา ไป นี่ตรงนี้สวย นี่มีแต่ยอดงามๆเขาอ้วน นี่ เขาเพิ่งตัดเขาทางสวน ขอขี้เหล็กหน่อยเด้อ นี่มีแต่ยอดงามๆนะ อ๋อเขาตัดต้นมันลงเนาะ ยอดนะอ้วนแท้นะคะนี่ นี่ นี่ อันนี้สิเป็นยอดขี้เหล็กเลย ยอดอ่อนมัน มันก็สิเอาไปต้ม ต้มจนน้ำ น้ำน้ำเหลืองมันออกเบิดนะคะแล้วเราก็ค่อยนำไปอ่อม โอ้สะอ่อนงามค่ะอ่อนจะได้นี่ อ่อนอ่อน ถ่ายอยู่นี่เด้อ เครือมันหึง เดี๋ยวเราฟันเนี่ยมันก็ออกมามันก็งามนะคะ เสียงเพิ่นเห็ดหยังอยู่เทิงวัด งาม อ่อนอุลัวอยู่ เดี๋ยวมาเข้าหนาก็งามอีกคือเก่า นี่เขาสวยอ่อนอุลัวอยู่นี่ เดี๋ยวหามาต้นอีก เอาต้นนี้แล้วก็กลับบ้านเนอะบัดนี้ งามแท้นี่ แดดก็ร้อน ไม่กล้า ค่ะ ไหนบิ๊กบิ๊กมาพี่ลูกมา ขี้เหล็กค่ะ เอาไปออม
นี่จะเครียดหมาอะไรคะเนี่ย
บิ๊ก ทางด่วนบิ๊กลูก
โอ้น่ารัก
ล้วนอยากกลับบ้านแล้ว พักอยู่ภูไม่ฮาวนี่ป่ะคะ พักอยู่นี่ป่ะ
ค่ะ ถูกไหม
ค่ะ ไปเที่ยวแก่งกอก
อ๋อค่ะจะไปดูน้ำตกค่ะ
ที่แก่งกอก ค่ะ ค่ะปะเดี๋ยวก็กลับแล้วได้เยอะแล้ว นี่ เดี๋ยวกลับบ้านกันเนอะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะในเต็มตะกร้าแล้วเราก็กลับไปตากเนาะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เป็นบรรยากาศหน้าวัดภูแม่หาวนะคะ แต่ว่าหนูยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปกราบเพิ่นนะคะ อยู่ถึงวัดเนาะ ค่ะมีพระอาจารย์เพิ่นมาจากทางในกรุงเทพเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นก็มาสร้างมาพัฒนาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีโอกาสสิพามากราบเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ